หลวงปู่ฝั้น อาจาโร เป็นอีกหนึ่งพระภิกษุฝ่ายวิปัสสนากรรมฐาน สายหลวงปู่เสา กันตสีโล และหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านเกิดที่บ้านม่วงไข่ ตำบลพันนา อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร เมื่อวันอาทิตย์ที่ 20 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2442 ในตระกูลสุวรรณรงค์ อันเป็นตระกูลเจ้าเมืองพนานิคมแต่ก่อน บิดาของท่านมีนามว่าเจ้าชัยกุมาร มารดาของท่านชื่อนุ้ย ผู้เป็นบุตรีของหลวงประชานุรักษ์ ต้นตระกูลของท่านสืบเชื้อสายมาจากชาวภูไทย เมืองวังอ่างคำ แขวงสะหวันนะเขต ซึ่งได้อพยพข้ามแม่น้ำโขงเข้ามาฝั่งขวา หลังจากศึกสงครามระหว่างสยามกับเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทน์ โดยราวปีพุทธศักราช 2378 อุปฮาดคำสาย เจ้าราชวงศ์คำ แตกทัพตอนศึกเจ้าอนุวงศ์ จึงได้พาสมัครพรรคพวกมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารแห่งสมเด็จพระเจ้ากรุงสยาม พระยามหาอำมาตย์ พระมหาสงคราม และเจ้าอุปราชติสสะ จึงแต่งหลวงศรีโยธาข้าหลวง นำตัวเจ้าราชวงศ์คำ ท้าวจันทร์ ลงไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทที่กรุงเทพ จึงโปรดเกล้าให้มาตั้งภูมิลำเนาที่เมืองสกลทวาปี เมื่อราชวงศ์คำกับท้าวจันทร์กลับมาถึงเมืองสกลทวาปี ก็ได้ข้ามฝั่งซ้ายไปเกลี้ยกล่อม ขวาตอนเอาครัวเมืองมหาชัยกองแก้วเข้ามาอยู่ที่เมืองสกลทวาปีอีกด้วย ต่อมาในปีพุทธศักราช 2385 จึงโปรดเกล้าให้ท้าวจันทร์ขึ้นไปเกลี้ยกล่อมเจ้าเมืองวังอ่างคำฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง กับพาท้าวโฮงกลาง บุตรเจ้าเมืองวังอ่างคำ ท้าวนวลผู้เป็นปู่ของหลวงปู่ฝั้นกับบ่าวไพร่ชาวภูไทยมาด้วยเป็นอันมาก แล้วไปเกลี้ยกล่อมเพียเมืองสูง เพียบุตรโคตรหัวหน้าขากระโซ่ พร้อมบ่าวไพร่ขากระโซ่ ข้ามโขงมาตั้งอยู่ที่เมืองสกลทวาปีเป็นอันมาก และในปีพุทธศักราช 2387 จึงโปรดเกล้าให้ท้าวโฮงกลางเป็นพระเสนานรงค์เจ้าเมืองพันนานิคมคนแรก ยกบ้านพังพร้าวเป็นเมืองพรรณานิคม เมื่อพระเสนานรงค์โฮงกลางถึงแก่กรรม ท้าวนวลจึงขึ้นเป็นพระเสนานรงค์นวลเจ้าเมืองพรรณานิคมคนที่สอง ซึ่งตระกูลของหลวงปู่ฝั้นนั้นมีลูกหลานสืบตำแหน่งเจ้าเมืองพรรณานิคมมาจนถึงคนที่สี่จึงมีการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองของไทย จึงทำให้เมืองพรรณานิคมเป็นอำเภอพรรณานิคม เจ้าเมืองพรรณานิคมจึงเปลี่ยนเป็นนายอำเภอ ซึ่งตอนนั้นลุงของหลวงปู่ฝั้นคือพระเสนานรงค์สุวรรณได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าให้เป็นนายอำเภอคนแรกของอำเภอพรรณานิคม ส่วนบิดาของหลวงปู่ฝั้นคือเจ้าชัยกุมารเมาได้รับเลือกให้เป็นผู้ใหญ่บ้านม่วงไข่ และลูกหลานในตระกูลได้รับราชการทำคุณประโยชน์แก่บ้านเมืองเป็นอันมาก หลวงปู่ฝั้นนั้นท่านมีพี่น้องร่วมมารดาบิดาเดียวกันทั้งหมด 8 คน ท่านเป็นบุตรคนที่ 5 มีความพร้อมทั้งด้านร่างกายและจิตใจมาตั้งแต่วัยเด็ก ท่านเริ่มเรียนหนังสือที่วัดโพชัย บ้านม่วงไข่ โดยเรียนมูลบทบรรพกิจเล่ม 1 ถึงเล่ม 2 กับครูหุ่น ชัยชมพู ภายหลังที่ครูหุ่นย้ายไปแล้วก็เรียนกับพระอาจารย์ตัน วุฒิสาร ซึ่งแบบเรียนมูลบทบรรพกิจเป็นแบบเรียนที่ดีที่สุดในสมัยนั้น ท่านเรียนจนแตกฉาน มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด สามารถเขียนอ่านได้รวดเร็วกว่าเด็กคนอื่นๆ เวลาครูไม่อยู่หรือมีกิจจำเป็น ท่านจะได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่สอนเพื่อนๆแทนครู ต่อมาเจ้าชัยกุมารเมาบิดาของหลวงปู่ฝั้น และหลวงพรหมบิดาของพระอาจารย์กู่ พระอาจารย์กว่า ได้อพยพครอบครัวไปตั้งบ้านใหม่ชื่อว่าบ้านบะทอง เพราะเห็นว่าสถานที่ใหม่นี้อุดมสมบูรณ์ ทิศเหนือติดลำน้ำปลา ทิศใต้ติดลำน้ำอูน เหมาะแก่การทำการเกษตร หลังจากที่หลวงปู่ฝั้นเรียนจบแล้วก็มีความใฝ่ฝันที่จะเข้ารับราชการ เพราะเห็นว่าเป็นงานที่มั่นคง มีเกียรติ มีหน้ามีตา เป็นที่เคารพของผู้คน ขณะนั้นนายเขียนอุปพงศ์พี่เขยของท่านรับราชการในตำแหน่งปลัดขวาอยู่ที่เมืองขอนแก่น ท่านจึงติดตามไปอยู่ด้วย โดยฝึกงานเป็นเสมียนอำเภอ เพื่อรอบรรจุเป็นข้าราชการต่อไป